นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ซุปผักลาวเฮา ซุปผักลาวนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยจ้าพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน โอ้ย เพื่อนๆ จ้า มื้อนี้สาวแป๋มกินข้าวอยู่ในห้องนะคะ ห้องพัก อยู่ในห้องเฮ็ดงานเด้อค่ะ นี่ค่ะ สาวแป๋มกินข้าวอยู่หม่องเฮ็ดงานเด้อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ซุปเห็ด เอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ซุปผักลาวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ณ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ จ้า แล้วก็มีไข่ต้มอีกสองฟองจ้า มากินนำกัน เฮาสิเอาผักหยังใส่ก็ได้นะคะ ได้กลิ่น ได้กลิ่นกระชาย เอ้ย ได้กลิ่นขิงนะคะ ได้กลิ่นคั่วงา ได้กลิ่นถั่วลิสงคั่วนะคะ เนี่ย อุ้ย แซ่บค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่เราจะลดน้ำหนักได้เลยนะคะเนี่ย คือผักกับไข่ มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ คือมื้อนี้สาวแป๋มบ่ได้ตำเผ็ดหลายนะคะ เมื่อคืนเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว แต่ว่าใส่เผ็ดมาก ใส่บักพริกหลาย แซ่บ แสบท้องเจ้าๆ แล้วก็กินแต่ซุปผัก บ่มีต้มไข่ บ่มีหยัง บัดทีนี้ยามมื้อคืนมาแสบท้อง ตื่นเช้ามา โอ้ย คิดเอาเองแล้วกันค่ะพี่น้องว่า ตื่นมื้อเช้ามานั่นสิเป็นจั่งใด โอ้ย เข้าห้องน้ำดีเป็นตาหน่าย โคลาบีก็มีค่ะ เผ็ดมาทีละหน่อยแล้วค่ะ ตอนแรกว่าบ่เผ็ด งานนี้มีถั่วลันเตาด้วยค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคลิปนี่ค่ะ ไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งถ้วยพูนๆ จ้ะพี่น้อง บอกได้เลยว่าเมนูผักเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยกินเพลิน ทำได้กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพื่อนๆ จ้า สำหรับคลิปนี้สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะจ้า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย